สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะน้อยหน่ามีกาแฟ มอคโคน่าคาปูชิโน่มาแนะนำค่ะ ซึ่งน้อยหน่าก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นมอคโคน่าคาปูชิโน่สีม่วงนะคะ พลังงานนะคะอยู่ที่ 70 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะน้อยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะแล้วก็ปริมาณน้ำตาลนะคะ7 กรัมนะคะไขมัน มีก็จริงถือว่าน้อยมากๆนะคะ 1.5 นะคะแล้วก็ โซเดียมนะคะ อยู่ที่ 40 มิลลิกรัมเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีไขมันทรานส์นะคะแล้วก็ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ โปรตีน1นะคะคาร์โบไฮเดรตเพียง13 กรัมเท่านั้นค่ะ สูตรใหม่นี้นะคะเขาก็เคลมไว้ว่าฟองนุ่มแล้วก็ละมุนนะคะ แต่ไม่แน่ใจนะว่า คือแบบเราต้องมาตีฟองเองหรือเปล่า คือไม่มีเครื่องตีนะคะจริงๆก็อยากกินฟองนุ่มๆเหมือนกันนะคะ ห่อใหญ่นี้นะคะ จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่นะคะ80 บาทหรือ90 บาทนะคะ ซื้อมาที่ CJ นะคะตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าเซเว่นก็มีนะคะ อันนี้1ห่อใหญ่นะคะจะมี12ซองนะ17 กรัมนะคะคูณ12ซองนะคะ คือเดี๋ยวนี้นะคะเราสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ จะสแกน QR Code นะคะติดตามข้อมูลข่าวสารของมอคโคน่านะคะ รสชาติอื่นๆนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะมีข้อมูลสงสัยนะคะสามารถโทรเข้าไปว่าเพื่อนๆนะคะมีข้อมูลสงสัยนะคะสามารถโทรเข้าไปสอบถามนะคะศูนย์ผู้บริโภค ด้านหลังซองได้เลยค่ะเขาก็จะมีเบอร์โทรนะคะ call center อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นซองสีม่วงสวยงามแบบนี้นะคะ น่าจะปรับสูตรใหม่นะคะ ซองหนึ่งก็17กรัมนะคะ เราไม่มีช้อนนะคะ เราจะใช้ ซองคนเอานะคะ เขาบอกว่าฟองนุ่มนะ พอเทแล้วก็มีฟองเลยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าต้องไปใช้เครื่องตีฟองนะคะเพื่อนๆ คือชอบมากๆเลยอะ ตอนแรกเราเข้าใจผิดนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะต้องแบบมีเครื่องตีฟองหรือเปล่า ไม่นะคะ เทแล้วก็มีฟองอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ นี่นะคะ เทแล้วก็มีฟองแบบนี้เลยนะคะ ไม่น่าเขาถึงว่าฟองนุ่ม ตอนแรกเราก็เข้าใจผิดว่าต้องแบบมีเครื่องตีฟองอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ฟองนุ่มอย่างที่เขาเคลมเลยนะคะ แต่สงสัยใส่น้ำไปเยอะนะคะ ก็รสชาติไม่หวานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ แบบไม่ต้องการน้ำตาลเนาะเยอะอะ น้ำตาลเพียง7กรัมเท่านั้นนะคะ แต่สงสัยจะใส่น้ำไปเยอะอะ รสชาติมันก็เลยแบบจืดไปนิดนึงนะ ก็แนะนำให้ใส่น้ำน้อยกว่าที่น้อยหน่าใส่นะคะ ฟองนุ่มอย่างที่เขาเคลมจริงๆค่ะ ไม่ต้องหาเครื่อง ตีฟองมาตีให้ยุ่งยากนะคะ ชงแล้วเกิดฟองเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการรีวิว มอคโคน่า คาปูชิโน่ในวันนี้นะคะ ก็หวังว่า เพื่อนๆนะคะ คงจะชอบนะคะสำหรับคอกาแฟทุกท่านนะคะ ถ้ายังไงก็ลองไปหาซื้อกันมาได้นะคะ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อยหน่าด้วยนะคะ ก็ฟองนุ่มนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ชงเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปกินกาแฟมอคโคน่าคาปูชิโน่ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆ